มื้อนี้ต้มปลาทับทิมค่ะ แบบอีสานบ้านเฮา ต้มใส่ใบบักขามอ่อน ใส่น้ำปลาร้านิดหนึ่งค่ะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆนิดนึงเนาะค่ะใส่พริกแกงพริกแกงตำแบบบ้านเฮาแบบอีสานนะคะค่ะมื้อนี้สิต้มปลาทับทิมค่ะต้มแบบอีสานอีสานค่ะ ใส่เห็ดนางฟ้า ใส่ยอดมะขามอ่อนอันนี้สิใส่กระเทียมกับหอมเป็นจีบ อันนี้คือพริกแกงเลยค่ะเฮาตำแล้วตำใส่ตู้เย็นไว้เวลาสิแกงก็เอามาแกงบ่ได้ตำบ่อยๆเนาะตำแล้วแช่ตู้เย็นไว้ ชอบใส่หอมเป็นจีบค่ะ ใส่หอมใส่กระเทียมแล้วกินแล้วท้องมันบ่อืดค่ะ ท้องไม่อืด อาหารบ้านเฮาก็มีอยู่แค่นี้ล่ะค่ะแกงปลาใส่เห็ด ต้มปลาทับทิม กินหมูกินเป็ดกินไก่หลายก็เบื่อเนาะค่ะก็กินเปลี่ยนกินปลามั่ง ใส่ยอดมะขามอ่อนลงไปเลยเพื่อให้มันเปรี้ยว ปลาทับทิมแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วมันเปื่อยง่าย ต้มแบบอีสานอีสานก็สิใส่ต้นหอมแบบนี้นะคะต้มปลา ใส่ต้นหอม ใส่ใบกะเพราดับกลิ่นคาว เสร็จแล้วแซ่บๆกินต้มปลาน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้ต้มปลาทับทิม แซ่บๆนัวๆต้มแบบบ้านเฮา ต้มนานไม่ได้มันจะเปื่อย หอม หอมใส่ใบกะเพราดับกลิ่น เสร็จแล้วค่ะต้มปลาทับทิมใส่ใบมะขามอ่อนเนาะค่ะใส่ต้นหอม ใส่ใบกะเพราเพื่อดับกลิ่นคาว จบคลิปแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คนทุ่งกุลา สวัสดีค่ะ